ความกลัวความผิดพลาด เป็นความกลัวที่หลายคนมีโดยไม่รู้ตัว มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีในวันหนึ่ง แต่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากประสบการณ์ ความทรงจำ และวิธีที่เราเติบโตมา หลายคนคิดว่า ความกลัวนี้เป็นนิสัยส่วนตัว หรือเป็นตัวตนที่เปลี่ยนไม่ได้ แต่ในความเป็นจริง ความกลัวความผิดพลาดมีที่มา และเมื่อเราเข้าใจที่มา เราจะเริ่มคลายอำนาจของมันลงได้ จุดเริ่มต้นสำคัญของความกลัวความผิดพลาด มักเกิดในช่วงวัยเด็ก เราเรียนรู้ตั้งแต่ยังเล็กว่า การทำถูกได้รับคำชม การทำผิดได้รับการตำหนิ บางครั้งอาจมาพร้อมน้ำเสียงแรง ความผิดหวัง หรือการเปรียบเทียบกับคนอื่น เด็กจำนวนมากไม่ได้กลัวการทำผิดเพราะไม่อยากเรียนรู้ แต่กลัวผลลัพธ์ทางอารมณ์ที่ตามมา เช่น การถูกดุ การถูกทำให้รู้สึกแย่ หรือการถูกลดคุณค่า เมื่อประสบการณ์แบบนี้เกิดซ้ำๆ สมองจะเริ่มเชื่อมโยงความผิดพลาดกับความเจ็บปวด ไม่ใช่กับการเรียนรู้ และเมื่อโตขึ้น ความเชื่อนี้ก็ยังคงอยู่ แม้บริบทจะเปลี่ยนไปแล้ว เราอาจไม่ได้ถูกดุเหมือนเดิม แต่สมองยังคงเตือนว่า อย่าทำผิด เพราะมันไม่ปลอดภัย อีกแหล่งหนึ่งของความกลัวความผิดพลาด คือระบบการวัดผลในสังคม เราเติบโตมากับคะแนน การจัดอันดับ และการตัดสินจากผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการ ความผิดพลาดถูกนับเป็นคะแนนลบมากกว่าจะถูกมองเป็นข้อมูล คนจำนวนมากจึงเรียนรู้ว่า ความผิดพลาดคือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเข้าใจ เมื่อเราถูกวัดจากผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว เราจะเริ่มผูกคุณค่าของตัวเองเข้ากับความสำเร็จ และเมื่อใดก็ตามที่เราทำผิด ความผิดนั้นจะไม่ใช่แค่เรื่องงานหรือเรื่องการเรียน แต่กลายเป็นเรื่องของตัวตนว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่ง หรือฉันล้มเหลว นี่คือจุดที่ความกลัวความผิดพลาดเริ่มฝังลึก ความกลัวนี้ยังได้รับแรงเสริมจากการเปรียบเทียบ เมื่อเราเห็นความสำเร็จของคนอื่น แต่ไม่เห็นความผิดพลาดของเขา เราจะเข้าใจผิดว่าคนเก่งไม่เคยพลาด และเมื่อเราเองพลาด เราจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า ทั้งที่ในความเป็นจริง ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด เพียงแต่ไม่ใช่ทุกความผิดพลาดจะถูกเปิดเผย นอกจากนี้ ความกลัวความผิดพลาดยังมาจากความต้องการการยอมรับ เราอยากถูกรัก อยากถูกยอมรับ และอยากเป็นที่พอใจของคนรอบข้าง ความผิดพลาดจึงถูกมองเป็นภัยต่อความสัมพันธ์ เรากลัวว่าถ้าทำผิดจะถูกมองไม่ดี ถูกลดคุณค่า หรือถูกปฏิเสธ ความกลัวนี้ทำให้เราระมัดระวังเกินไป และเลือกไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าเสี่ยงทำผิด เมื่อเวลาผ่านไป ความกลัวความผิดพลาดจะเริ่มควบคุมการตัดสินใจของเรา เราเลือกเส้นทางที่ปลอดภัย เลือกสิ่งที่คุ้นเคย และหลีกเลี่ยงความท้าทาย แม้ในใจจะอยากเติบโตมากกว่านั้น เราอาจเรียกสิ่งนี้ว่าความรอบคอบ แต่ในหลายกรณีมันคือความกลัวที่ปลอมตัวมา สิ่งที่น่าเศร้าคือ ความกลัวความผิดพลาดไม่ได้ป้องกันความล้มเหลว แต่มันป้องกันการเรียนรู้ คนที่ไม่กล้าทำผิดจะไม่กล้าลอง และคนที่ไม่ลองจะไม่มีข้อมูลใหม่ให้สมองพัฒนา ชีวิตจึงอาจดูนิ่ง ดูปลอดภัย แต่ไม่ได้ก้าวหน้าอย่างแท้จริง ในความเป็นจริง ความผิดพลาดคือกลไกการเรียนรู้ตามธรรมชาติของสมอง สมองเรียนรู้จากการปรับ ไม่ใช่จากความสมบูรณ์แบบ ทุกครั้งที่เราทำผิด สมองจะเก็บข้อมูลและปรับเส้นทางใหม่ให้ดีขึ้น หากเราไม่ยอมให้ตัวเองผิดพลาด เราก็เท่ากับปิดระบบการเรียนรู้ของตัวเอง ความกลัวความผิดพลาดจึงไม่ได้มาจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยกับการทำผิด การเข้าใจจุดนี้สำคัญมาก เพราะมันช่วยให้เราหยุดโทษตัวเอง และเริ่มมองความกลัวด้วยความเข้าใจมากขึ้น เมื่อเราเริ่มตระหนักว่า ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวตัดสินคุณค่าของเรา แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ความกลัวจะค่อยๆ ลดอำนาจลง เราอาจยังกลัวอยู่บ้าง แต่มันจะไม่หยุดเราเหมือนเดิม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสระทางคิด สุดท้ายแล้ว ความกลัวความผิดพลาดไม่ได้หายไปเพราะเรากล้าขึ้นในทันที แต่มันค่อยๆ คลายลงเมื่อเราสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ตัวเองว่า การทำผิดไม่ได้ทำให้เราพัง และการล้มไม่ได้ทำให้เราไร้ค่า ทุกครั้งที่เราลองทั้งที่ยังกลัว เรากำลังเขียนความเชื่อใหม่ให้สมอง เมื่อเราเข้าใจว่า ความกลัวความผิดพลาดมาจากไหน เราจะไม่ต้องเอาชนะมันด้วยการฝืน แต่สามารถอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน และค่อยๆเดินต่อไปได้ แม้หัวใจจะยังเต้นแรงบ้าง แต่ไม่หยุดเดิน และนั่นคือจุดที่การเติบโตเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ